สูงหลายปานใดแม่เนี่ย
สูง 134
34
บ่มีตำหนิ เล็บงาม
เล็บงาม
สดสด ควายลูกตัวที่สองในท้อง
ท้อง ท้องได้จักเดือน
ท้อง 5 เดือน ประกันท้องตรวจเรียบร้อย ประกันตำหนิ
103
เชื่อง
134 เนาะ
แม่น ราคาก็บ่แพง
เปิดหลายปานใดบัดนี้
เปิด 39 ส่งฟรี 100 โล
39 ส่งฟรี 100 โล
แม่น ผู้ใดมักก็มาต่อเอาได้อยู่
ลูกสองเนาะ
แม่น
หน้างามตะละ
อัตลักษณ์ครบ ข้อสองอ่อง ตาแต้มแก้มจ้ำ สดสด โทรมาต่อได้อยู่ โอ้โห ครับได้บายได้ บ่มีตำหนิ ประกันตำหนิประกันท้อง
กันตำหนิประกันท้องเนาะ
บ่ท้องไปแก้มาขึ้น ไปแก้วดอก